เมื่อวันจันทร์ที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ เชียงใหม่ซูอควาเรียม เปิดตัวการแสดงระบำใต้น้ำโดยนักกีฬาระดับโลก ในชื่อชุดสีสันแห่งห้วงมหาสมุทร สวยสดงดงามตระการตา เชียงใหม่ซูอควาเรียม ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำหนึ่งเดียวในอาเซียน ที่มีอุโมงค์ใต้น้ำยาวที่สุดในโลก ได้จัดการแสดงระบำใต้น้ำขึ้นเป็นประจำทุกปี ในช่วงต้อนรับฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ โดยปีนี้เป็นการแสดงรูปแบบใหม่ อลังการด้วยแสงสีเสียง สัมผัสกับนักระบำใต้น้ำระดับโลก ดีกรีรางวัลยูโรเปียนครับ คุณผู้ชมที่สนใจก็ไปแวะพอได้ครับ ที่ซูอควาเรียมในสวนสัตว์เชียงใหม่ แบ่งรอบการแสดง 2 รอบ เวลา 10:45 และบ่าย 2:45 ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
Little abuse like a cuff.